นี้อยู่มูลที่ร่วมกตัญญูมาก็ประมาณ
ไปเลยไปเลยไปเลยนั่งเบียร์เลย
ใกล้เลยใกล้เลย
500
50 ปี
30 กว่าปี
30 ปีนะครับอยู่มา ก็ช่วยเหลือบ้างไม่ช่วยเหลือบ้าง
บางทีก็ติดงานบ้างอะไรบ้าง
วันนี้อ่ะเดี๋ยวจะให้ ท่านประธานมูลที่ร่วมกตัญญูให้พรนะครับ เชื่อว่า พรเนี่ยที่ออกมาจากบาทท่านมูลที่ร่วมกตัญญู 50 50
เต็มร้อย เกินร้อยก่อนหนูว่าเกินร้อย
เชิญเลยครับ
ก็ขอให้วันนี้วันคล้ายวันเกิดของเดือนนะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยที่สิ่งใดสมปรารถนาทุกประการขอให้
อะไรอยู่เมื่อกี้ข้างหลัง
ฟังนะนิด
ฟังนลิศนลิศฟัง
รักมาก
อุ้ย
ๆมีความสุขมากๆนะเดือนจ้า
ขอบพระคุณมากค่ะมามาขอบพระคุณค่ะ
ผมยังไม่ได้ขอ
ไม่ได้
นั่นลิศกับเดือนเนี่ยก็ถือว่าบ้านผมเนี่ยพอมีปัญหา นะครับทะเลาะกันไม่ใช่ ปัญหา
เวลาเสียเวลาเสีย
ประปาไฟทุกอย่างเสีย ได้เขานี่แหละไปช่วยเหลือ นะครับ เอกพันธ์จะทำนู่นทำนี่ก็ได้เขาแหละไปช่วยเหลือนะครับ หรือว่าจะไปเคลียร์งานเคลียร์การอะไรก็แล้ว แต่ใครทะเลาะกันก็ได้เขานี่แหละเข้าไปแทรกแซง
เป็นคนคาบข่าวมาให้
เฮ้ย
อ่ะปีนี้ขอให้น้องเดือนกับนฤทธิ์นะครับ มีแต่สุขภาพแข็งแรง มีงานตลอดทั้งปีตลอดทั้งเดือนเฮงเฮงรวยรวยๆ สุขภาพแข็งแรง มีเป็นที่รักของประชาชนทั่วไปแล้วก็เหล่านางฟ้าและเทวดา เดินทางวันไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ดีมาก
ขอบพระคุณมาก
Happy birthday to you
อะไร
นี่ โอ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
ลูกอมเอาลูกอมออกมาลูกอม
เซอร์ไพรส์
เฮ้ย
เอ้ยขอแต่งงาน ขอแต่งงาน ขอแต่งงาน ขอแต่งงาน
ซ้าย
ขอแต่งงาน โอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยหอมคืนด้วยเนี่ยหอมคืนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ฮัลโหลตองหนึ่งเปิดห้องเปิดห้องเลยห้องหนึ่ง
เปิดห้องหนึ่งเปิดห้อง
ไอ้มีไปกลับคันหนึ่งเว้ย
ไม่กลับคันหนึ่งครับ
จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มางานเราหรอกเขามาดูที่ที่วัดสิงห์
อ๋อ อ๋อ
ก็มาก็เลยไป มาแต่เลยไปก่อนไม่มาได้ไง
ดาริสขอแต่งงานใช่ไหมเมื่อกี้ ขอแต่งงานใช่ไหม
ดูดิ
ขอแต่งคืนนี้ ที่ผ่านมาถือว่าเจ้านะ ขอ
ขอคืนนี้ขอคืนนี้
โอ้ยลูกเช็ดให้เลยอ่ะ
จัดเต็มเลยนะ
เปิดห้องต่อ
เปิดห้องเปิดห้อง
เปิดห้องต่อดู เปลี่ยนชุดแสกเลย Happy birthday
เอาไว้คืนนี้ชุดนอนลายเสือ
แม่เสือสาว
แม่เสือสาว ในตาสวย มีไฟด้วย
แล้วไม่รับมา